ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็ผมจะพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ กล้วยไม้ที่มีชื่อว่ากล้วยไม้หวายแดงนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Renanthera นะครับ เป็นกล้วยไม้ที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าดอกของเขานะครับมีสีแดงสดเด่นมากเลยนะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้นะครับจะพบได้แถวเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ประเทศจีน ประเทศพม่านะครับ จนถึงประเทศเวียดนามนะครับเป็นกล้วยไม้ป่าที่ออกดอกเพียงปีละครั้ง ดอกมีสีแดงนะครับ ช่วงออกดอกก็ช่วงกุมภามีนาเมษานะครับ จนถึงหลังสงกรานต์นะครับ ดอกจะไม่มีกลิ่นหอม ในธรรมชาตินะครับมีประมาณ3สีแดง สีส้ม สีเหลืองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะพบเจอแต่สีแดง ส่วนสีเหลืองนี่หายากมาก ในธรรมชาติก็จะพบได้ประมาณ 15 ชนิดด้วยกันนะครับ มีทั้งขึ้นอยู่บนต้นไม้และขึ้นอยู่บนดินซอกหินต่างๆนะครับ ที่ผมกำลังถ่ายให้ทุกท่านชมอยู่นี้นะครับ เป็นกล้วยไม้ที่อยู่บนต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่อยู่บนดินนะครับลักษณะลำต้นของเขานะครับ ไปคล้ายกับกล้วยไม้สกุลแมงปอมากกว่านี้นะครับ ใบของเขาจะยาวกว่านะครับ เป็นกล้วยไม้ที่เจริญเติบโตทางยอดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่บนดินหรือจะอยู่บนต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่อยู่บนดินนะครับ จะชอบแสงแดดมากนะครับ เราสามารถที่นำไปปลูกที่ที่มีแสงแดดตลอดทั้งวันได้เลยนะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ เป็นกล้วยไม้รากอากาศนะครับ รากของเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ปลูกง่ายนะครับ วัสดุในการปลูกก็ผมใช้กับมะพร้าวผสมถ่านนะครับ นี่ครับ นี้ผมก็ได้ปลูกมาประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ ตอนที่ผมซื้อมานะครับ ผมก็ได้ทำคลิปให้ทุกท่านชมแล้วนะครับ ตอนที่แกะกล่องนะครับ นี่ครับ กล้วยไม้ตัวนี้นะครับ มีคนไปผสมพันธุ์กับกล้วยไม้อื่นๆเยอะมากนะครับ เช่นแวนด้า สกุลแมงปออะไรต่างๆนะครับ จากออกดอกปีละครั้งนะครับ ก็จะได้กล้วยไม้ที่ออกดอกทั้งปีไปเลยนะครับ แล้วก็ช่อยาวขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ กล้วยไม้สกุลนี้นะครับ มีกล้วยไม้ลูกผสมเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็ ออกดอกเพียงปีละครั้งนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นกล้วยไม้ป่าอยู่นะครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในการรับชมกล้วยไม้ป่าต่างๆก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับ เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ